มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
ี มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งด้วย
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทางสิ้นมาเข้าป่าดง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ที่เหนือปีลายแห่งไหลหลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
เห็นทุกข กิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เห็นกายจนดิ่งลอยร่องรอยสุดสังเวท
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรมิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
คนของ
ธัมโมหาเว
การเวียนจาก
รักขติธรรมจาริง
ของจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
หนทางที่จะว่ายผ่าน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
วัฏสงสารอัน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
สายพินที่ นั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลงี
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและดื่มนม และคอยสำเนียงเป็นพินไหม
ธรรมกาโมภวังโหติ
และสายพิน เธอไม่
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ไป
ธรรมเทศสีปราภโว
คงขาด
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะเกือบเกือบสี่สิบองศาบางวัน สามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศา อย่างเมื่อวานนี้ก็ร้อนพอสมควร ก็ยังดียังมีลมมีลมพัดโชยมา เป็นลมอุ่นๆนะเพราะว่ามันลมมันพัดผ่านแสงแดดเข้ามาก็รู้สึกอุ่นๆ อุ่นๆร้อนๆบ้างก็ยังดีนะมีลมถ่ายเทสะดวกบางวันนี่ ลมไม่ลมไม่มีเลยนะก็ก็มีอยู่แต่ว่ามันเบาๆ ถ้าจะบอกว่าไม่มีก็คงจะหายใจไม่ได้นะก็มีลมอยู่แต่ว่าพัดไม่แรงอึดอัด วันนั้นนะอึดอัดถ้าลมไม่ไม่โปร่งไม่โล่งมันมันไม่พัด แรงพอสมควรนี่แต่เมื่อวานนี้ลม อ่าลมค่อนข้างดีพอสมควรอยู่ ทีนี้เมื่ออากาศร้อนๆอย่างนี้เนี่ยคนก็กินกินน้ำเย็นๆเนาะเร่งน้ำแข็ง ระวังเป็นโรคท้องร่วงนะท่านทั้งหลาย นะเพราะว่าเราดื่มน้ำเย็นๆแล้วก็ กินของเปรี้ยวๆนะมะม่วงกำลังออกด้วย ชอบชอบคนชอบอะไรที่มัน มันถูกลิ้นจี๊ดจ๊าดดีเนี่ยชอบ นะ ไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะเกิด อะไรกับเราหรือเปล่าในทางที่เลวร้าย เป็นโรคท้องร่วงหลายคนแล้ว และก็พอเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ ก็จะเป็น โรค ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ไวรัสลงปอดอย่างถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยต้องระมัดระวังเด็กๆนี่ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมา ช่วงหลังโควิดนี้ ก็จะมีอาการติดเชื้อในปอด เห็นผู้ปกครองหลายท่านหลายคนมาเล่าให้หลวงตาฟัง ก็ได้แต่แนะนำว่าให้ระมัดระวังนะให้ระมัดระวังป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ไปนอนโรงพยาบาลหลายคืนหลายวันนะบางทีรักษาไม่หายอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ และก็โรคอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี้มีอยู่ตลอดหน้าร้อนกันไปเที่ยวกันปิดเทอมปิดโรงเรียนแล้ว เด็กๆก็จะพากัน ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันหลายคนแหละไปเที่ยวไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไม่มีงานไม่มีการอะไรต่างๆทำ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ก็ต้องหากิจกรรมหางานให้ลูกทำ นะอย่าให้อยู่เปล่าๆอย่าให้อยู่ว่างๆ บางทีปล่อยให้ลูกอยู่บ้าน คนเดียวหรือสองคน นะ นัดพวกนัดเพื่อนมาเล่นมาเที่ยวกินเหล้าเมายากัน มั่วสุมสิ่งเสพติดกัน ก็จะเกิดความเสียหายต่อชีวิตนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายดูแลลูกหลานให้ระมัดระวังเมื่ออากาศมันร้อน อากาศมันร้อนทำยังไงทีนี้เกิดอะไรขึ้นฝนก็ตกนะสินะตกหลายพื้นที่นะ อย่างเมื่อคืนนี้หลวงตากำลังพักผ่อนอยู่กำลัง เขียนหนังสืออยู่ ฝนก็แกรกมา มีลมด้วยมีลมใบมงใบไม้ในลน หลวงตาก็ภาวนาพุทโธแหละอ้าว ยังไงฝนตกก็ขออย่าให้ อย่าให้กิ่งไม้กิ่งอะไรมันหักใส่ กุฏิใส่ศาลานะเออก็เดชะบุญก็มีแต่ใบไม้ร่วงหล่นลงมา ให้เราได้ออกกำลังกายก็ตกไม่มากไม่มายอะไรตกแป๊บนึง นะก็พอได้บรรเทาเบาบางความร้อนลงไป นะความร้อนก็ค่อยๆนะหายไปนะอากาศเย็นขึ้นมานี่ อากาศเย็นอากาศร้อนปะทะกันนี่คนเราก็เป็นหวัดเป็นไอแหละทีนี้เนี่ยเป็นหวัดเป็นไอ ก็ต้องระมัดระวังอีก <laughs> สุขภาพร่างกาย ของคนเรานี่ สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าเราสุขภาพแข็งแรง การกระทำกิจกรรมต่างๆการทำงานการทำกิจกรรม มันก็ไปได้ด้วยดีไปได้ด้วยดีตลอดไม่เกิดอาการติดขัด เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเรา เรื่องดินฟ้าอากาศนะเรื่องอาหารการอยู่การกิน สองอย่างนี้แหละนะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตของคนเรานี่ อยู่กับคำติคำชมอยู่ตลอดนะเมื่อวานนี้ที่หลวงตาที่วัดหลวงตาที่โรงเรียนที่หลวงตาดูแลอยู่โรงเรียนการกุศลวัดบูรพา ก็มีการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะให้กับ ลูกๆนักเรียนมอบใบประกาศนียบัตรผลการเรียน ต่างๆให้นะเพื่อที่จะได้นำไปใช้ศึกษาเล่าเรียนต่อต่อไปนะ แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้หมดหรอกเพราะว่าต้องรอ รออะไรรอผล ผลคะแนนต่างๆออกให้ไม่ครบถ้วนก่อนไม่ว่าจะเป็นผลโอเน็ต ผลการทดสอบในระดับต่างๆให้มันออกครบถ้วนก็ได้ไปเอกสารไปบางส่วน เด็กๆก็แต่งตัวสวยงามนะ มารับใบประกาศแต่งหน้าแต่งตาสะอาดสะอ้านเมื่อวานนี้เป็นวันแห่งความชื่นมื่นนะของพวกเธอทั้งหลาย นะบางคนก็มาหาหลวงตาเข้ามามาไหว้นะ หลวงตาหนูสวยไหมหนูสวยไหมเออสวยลูก นะสวยหน้าตาน่ารักดีสดใส นะ บางคนก็แต่งตัวมาก็มาไหว้แล้ว พูดดังกล่าวนี่แหละว่าสวยไหมหล่อไหมครับโอ้ยไม่หล่อเลยไม่สวยเลยขี้เล แต่งอะไรมาก็ไม่รู้เอาอะไรใส่หัวมานี่ ก็จะไม่ค่อยชอบนะถ้าเราพูดในลักษณะติอย่างนั้นนะ คือคนส่วนมากก็จะชอบคำชมมากกว่าคำติ เวลาใครชมเรานี่อ๋อคุณยาย ดูไม่แก่เลยนะ ดูไม่แก่เลยนะยังดูแข็งแรงดี เดิน เซหน้าเซหลังยังบอกว่าแข็งแรงอายุแปดสิบยังบอกว่ายังไม่แก่ ก็ดูแต่งตัวสวยงามดีนะคุณโยมนะนะก็จะชื่นหน้ายิ้มละลื่นแหละทั้งวัน นะยิ้มละลื่นทั้งวันคำชมนะ คำชมหรือคำสรรเสริญเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เป็นสิ่งเป็นยาหอมนะเป็นยาหอมที่ทำให้เรา ทำให้เราชอบทำให้เรามีกำลังใจดีนะ แต่คำติเป็นยาขมนะที่คนเราไม่ค่อยชอบนะคำติ คำติติงอะไรต่างๆโอ้แก่ไปนะดูแก่ไปนะดูหน้าตาไม่ค่อยสวยงามเลยไม่หล่อเอาเสียเลยนี่ จะทำอะไรมานี่ดูการงานการการงานการกระทำต่างๆนี่ ทำยังไงไม่เรียบร้อยเลยเนี่ยจัดอะไรต่างๆก็ก็ไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรนี่ไม่เรียบร้อยไม่ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนี่ แต่งตัวก็ซกมกไม่เรียบร้อยไม่สวยงาม นะ แล้วก็ คุณนี่ดูเป็นคนไม่สุจริตนะเนี่ย เป็นคนผิดสงผิดศีลไม่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยถ้าตำหนิติเตียนอย่างนั้นก็จะไม่ชอบ ถ้าบอกว่าเป็นคน มีวิสัยทัศน์ดีเป็นบเป็นผู้บริหารดีนะ เป็นพ่อบ้านแม่เรือนที่ดีนะโอ้สุดยอดเลยลูกเต้าทุกคนนี่ประสบผลสำเร็จ เราก็จะชอบนะชอบคำชม ชอบคำชมมากกว่าคำตินะ พูดง่ายๆว่าคำชมนี่เป็นยาหอมนะ คำตินี่เป็นยาขม ไม่มีใครชอบยาขมแต่อย่าลืมว่ายาขมนี่มันเป็นยานะ ถ้าคำติคำชมเนี่ยยาหอม อ่า ยาหอมหรือว่าของหวานนี่มันทำให้เป็นโรคเบาหวานได้ เป็นลมได้ด้วยนะเหมือนที่ท่านที่กล่าวไว้บอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะ ยาขมมันเป็นยา เห็นไหมยาแก้ไข้ทุกอย่างนี่ อ่า ส่วนมากก็จะขมทั้งนั้นเลยนะเถาบอระเพ็ดนี่มันขมขมนะโอ้เป็นยานะเนี่ยยาอายุวัฒนะอย่างดีเลย นะฟ้าทลายโจรเนี่ยแก้โรค แก้โรคโควิดนะโควิด อ่าโควิดดีขึ้นนี่ก็เพราะว่า นี่แหละได้ฟ้าทลายโจรนี่แหละนะโควิดมันกลัว นะกลัวฟ้าทลายโจรกลัวของขม เพราะฉะนั้นคำติคำชมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของโลก นะเวลาใครมาชมเราเราก็อย่าเหลิงอย่าหลงติดในคำชมเหล่านั้น นะให้พิจารณาให้พิจารณาดูว่าคำชมนั้นมันชมสมจริงสมจังหรือหรือเปล่า ชมว่าเราสวยเราหล่อเราหล่อเราสวยจริงหรือเปล่า ชมว่างานเราดีนะ เรามีความเจริญก้าวหน้าในงานเหล่านั้นมันเจริญจริงหรือเปล่า หรือมันแต่เป็นเพียงเปลือกภายนอก ชมว่าเราสวยเรารวยนะเราทำงานเก่งทำงานดีมันเก่งมันดีจริงหรือเปล่าอย่างนี้ นะถ้ามันดี เราก็นึกขอบคุณเขาขอบคุณเขาที่เขาพูดให้กำลังใจเราแต่ถ้ามันไม่ดีดังว่าไม่ดีดังคำชมคำยกย่องต่างๆเราก็อย่าไปเหลิงกับคำ สรรเสริญเยินยอเหล่านั้น ถ้า เหลิงกับคำสรรเสริญเยินยอเหล่านั้น เราก็จะเป็นทุกข์ในภายหลังแหละเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่เขาสรรเสริญเยินยอ เอ้า สรรเสริญเยินยอว่าแข็งแรงป่วยซะแล้ว อ่าสรรเสริญเยินยอว่าอ่าสวยงามหล่อเหลาเนี่ยอ้าวไม่หล่อจริงซะแล้วมีแต่ของปลอมเต็มเนื้อเต็มตัวเลยอะไรอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นคำติคำติก็เช่นเดียวกันเวลามีใครมาติเรา ติเราว่าไม่เก่งไม่ดีไม่ ไม่ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เราต้องการนี่เราก็อย่าพึ่งใจหายใจเสีย นะให้พิจารณาว่าที่เขาตำหนิติติงนั้น เขามาให้อ่ามาให้คำแนะนำที่ดีมาชี้บอกขุมทรัพย์ให้กับเรา มาบอกมาเตือนเราว่าเราอย่าเป็นอย่างนั้น อย่าเป็นอย่างที่เขาพูดอย่าอย่าเป็นที่เขาว่า ไม่ต้องไปโต้ตอบคืนไม่ต้องไปด่าคืนไม่ต้องไปว่าคืน ให้เอาคำติของเขานั้นมาพิจารณาตัวเราเอง หาข้อบกพร่องที่เขาว่ามันมีบกข้อบกพร่องหรือเปล่า แล้วก็จัดการข้อบกพร่องอุดรอยรั่วที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตของเรานั้น ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าให้มันมีรอยรั่วอย่าให้มีรอยขาด นะอย่างนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากคำติคำชม นะเรียกว่า ยอเกินไปก็จะทำให้เราเหลิงนะติเกินไปก็จะทำให้เราหลง หลงคำตินะหลงคำติคือหลงเกิดมิจฉาทิฏฐิในทางที่ไม่ถูกต้องขึ้น เกิดความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องขึ้นก็จะ ไม่พอใจกับคนนั้นตลอดไป บางคนนี่มาวัดอยู่เป็นประจำ มาวัดเป็นประจำชื่นชมได้รับคำชื่นชมโอ้ยิ้มตลอด แต่พอวันใดวันหนึ่งพระท่านเทศผิดหูเข้ามาตำหนิในอาชีพที่เขาประพฤติปฏิบัติไม่มาอีกเลยนะไม่มาอีกเลยเนี่ยไม่ยอมรับคำติคำชม นะเพราะฉะนั้นคำติคำชมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกถ้ามันถูกต้องเราก็ยอมรับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็อย่าไปยอมรับ ไม่ต้องไปยอมรับก็ได้เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราโอ้ หลวงตาเป็นคนขี้โกงเราไม่ใช่คู่คนขี้โกงแล้วก็อยู่เฉยๆธรรมดานะ หลวงตานี่โอ้สุดยอดจังเลยนะเทศเก่งเทศดีมากเราก็อย่าเหลิงนะยอแล้วอย่าเหลิง อย่าเหลอย่าเหลิงระเริงใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านตรัสไว้ครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามี มีคนตำหนิติเตียนท่าน ครั้งหนึ่งท่านพร้อมด้วย ภิกษุสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูปนี่แหละเดินทางไป นะ อาจารย์กับลูกศิษย์ ปริพาชกคนหนึ่งชื่อว่าสุปิยะ และก็ลูกศิษย์ชื่อว่าพรหมทัต สุปิยะนี่เห็นหมู่ภิกษุทั้งหลายแล้วก็ตำหนิติเตียนว่าตำหนิติเตียนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ดีพระธรรมไม่ดีพระสงฆ์ไม่ดี นะพระพุทธเจ้าไม่ดีพระธรรมไม่ดีพระสงฆ์ไม่ดี แต่ลูกศิษย์ของ ปริพาชกท่านนี้เนี่ยของลูกลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าดีเยี่ยม นะพระพุทธเจ้าเป็นครูของโลกนะเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระพุทธเจ้ามีผิวพรรณงดงาม ธรรมของพระพุทธเจ้างดงามเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด สรรเสริญพระธรรมสรรเสริญพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เดินตามพระสงฆ์ไปแล้วก็คนหนึ่งตำหนิคนหนึ่งชื่นชมคนหนึ่งตำหนิคนหนึ่งชื่นชม เนี่ยพระทั้งหลายก็นำมา กราบเรียนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากราบทูลให้ทรงทราบพระองค์ก็บอกว่าเวลาเขาชื่นชมก็อย่าไปหลง เวลาเขาตำหนิติติงก็อย่าไปว่าเขานะอย่าไปว่าเขาเขาตำหนิติติงว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ถ้าเราดีอยู่ ถึงเขาว่าไม่ดีมันก็ดีอยู่วันยังค่ำ ถ้าเราไม่ดีถึงเขาจะว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ดีวันยังค่ำนั่นแหละ คนเรานี่จะดีหรือชั่วมันไม่ใช่อยู่ที่คำของคน นะจะจะสวยหรือหล่อก็ไม่ใช่อยู่ที่คำของคนคำพูดของคน มันอยู่ที่ตัวเราเองนะอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่อย่างไรนี่แหละท่านทั้งหลายคำติคำชมนี่ถ้าเรารู้จักพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญามันก็จะเกิดประโยชน์กับเราอย่างมากในการนำมาพัฒนาตนสิ่งที่สำคัญเราต้องรู้จักพิจารณาพิจารณาตัวเองอยู่เรื่อยๆเพื่อให้เห็นข้อบกพร่องเพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ถ้ามันดีอยู่แล้วก็รักษาคุณงามความดีนั้นให้มันดีไว้อย่าให้มันเสื่อมอย่างนี้เราก็จะอยู่ในโลกในสังคมได้อย่างเป็นสุขธรรมะสวัสดีเจริญพร